สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูภาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่เก้า เลขาคณิต สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูภาจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับรูปหลายเหลี่ยมค่ะ เด็กๆอยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ รูปหลายเหลี่ยมเป็นอย่างไร ตามครูภาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ครูภาขอทบทวนความรู้เมื่อครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วครูภาสอนเด็กๆเกี่ยวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำได้ไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีลักษณะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ มีลักษณะที่ครูภาบอกว่าเป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นกล่องนะคะ ไม่ว่าจะกล่องที่มีด้านทุกด้านเท่ากัน กล่องที่มีขนาดยาว กล่องแบนๆนะคะ หรือกล่องที่มีความสูงพอประมาณนะคะ เด็กๆสามารถทำความรู้จักกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะคะ โดยดูจากกล่องพัสดุที่บ้านของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆ ก็จะเป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจำได้ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ไม่ว่าจะมีด้านทุกด้านที่เป็นยังไงคะ เท่ากันหรือมีสองด้านที่ยาวเท่ากัน อีกสองด้านยาวเท่ากันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะตั้งรูปแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ ถัดมาเป็นเรื่องทรงกลมนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ครูภาบอกเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ทรงกลมจะมีลักษณะเหมือนอะไรคะเด็กๆ ที่เด็กๆเล่นกันบ่อยๆอะค่ะ ก็มีลักษณะเหมือนลูกบอล ลูกฟุตบอล หรือว่าลูกปิงปองก็ได้นะคะ เด็กๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆลองเอาลูกบอลที่บ้านมาจับดูก็ได้นะคะ ลูกบอลที่บ้านเด็กๆนะคะ เป็นทรงกลมค่ะ ค่ะเราก็มารู้จักกับวงกลมต่อเด็กๆจำได้ไหมคะ วงกลมนะคะ ครูภาบอกเด็กๆแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็นอย่างไรคะเด็กๆ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันนะคะ ลากจากจุดเริ่มต้นหมุนวนไปเรื่อยๆ จนมากลับมาที่จุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ อย่างนี้เราเรียกว่าวงกลมค่ะเด็กๆ ค่ะ ทีนี้เราก็มาเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมกันนะคะ ครูภาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับรูปหลายเหลี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ แบบนี้ แบบรูปสีชมพูนี้นะคะ แบบนี้ก็ใช่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือรูปหลายเหลี่ยม เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าอย่างไรถึงจะเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม ตามครูภาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆทีนี้ครูพาอยากให้เด็กๆช่วยครูพาหน่อยนะคะช่วยกันตอบหน่อยฉันมีกี่เหลี่ยมเป็นกิจกรรมที่ครูพาจะให้เด็กๆช่วยครูพานะคะไปดูกันเลยค่ะ นะคะครูพามีรูปทั้งหมด แปดรูปนะคะรูปที่หนึ่งจนถึงรูปที่แปดนะคะแล้วก็มีคำถามค่ะคำถามแรกนะคะรูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะอะไรไหนเด็กๆลองคิดสิคะตั้งแต่รูปที่หนึ่งจนถึงรูปที่แปดรูปใดเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะอะไรค่ะเด็กๆได้หรือยังคะ การที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้น่าจะเกิดจากอะไรคะเด็กๆเด็กๆต้องรู้ก่อนถูกไหมคะรูปสามเหลี่ยมก็จะประกอบไปด้วย อ่าประกอบไปด้วยมุมสามมุมกับด้านสามด้านถูกต้องไหมคะเพราะมันถึงจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะฉะนั้นฉะนั้นรูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือรูปที่ ค่ะรูปที่สองนะคะรูปนี้นะคะรูปที่สามนะคะรูปที่หกแล้วก็รูปที่รูปที่แปดเพราะว่ามันมีมันมีสามด้านกับสามมุมดูอย่างไรว่ามีสามด้านสามมุมอ่ะครูพายกตัวอย่างรูปที่สองนะคะมีสามด้านก็คือด้านนี้นะคะด้านนี้นี่ที่ครูพาทำตัวแดงไว้ให้อย่างนี้นะคะด้านนี้ด้านที่หนึ่งด้านที่ด้านที่สองแล้วก็ด้านที่สามนะคะมุมก็มุมที่หนึ่งตรงนี้มุมที่สองตรงนี้แล้วก็มุมที่สามตรงนี้นะคะการที่มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้มันจะต้องมีด้านสามด้านแล้วก็มุมสามมุมค่ะเด็กๆถัดมานะคะครูพาถามว่ารูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพราะอะไร อ่าวิธีการดูนะคะเหมือนเดิมเลยการที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ก็ต้องมีกี่ อ่าก็จะต้องมีสี่ด้านกับ สี่มุมนั่นเองค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยรูปที่เท่าไหร่คะเด็กๆช่วยกันตอบดังๆหน่อยค่ะ ได้ไหมเอ่ย น่าจะได้นะคะไปดูกันค่ะ ก็ได้แก่รูปที่รูปที่หนึ่งนะคะรูปที่หนึ่งแบบนี้นะคะรูปที่สี่แบบนี้นะคะรูปที่รูปที่ห้าค่ะแล้วก็รูปที่เจ็ดนะคะการที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือจะต้องมีสี่ด้านกับสี่มุมนะคะครูพาขอยกรูปนี้ละกันนะคะนี่คือด้านที่หนึ่ง ลากลงมาตรงนี้คือด้านที่สองนะคะตรงนี้คือด้านที่สามและไปตรงนี้คือด้านที่สี่นะคะมุมก็มีมุมที่หนึ่งตรงนี้แหลมๆตรงนี้นะคะหนึ่ง ตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสามและตรงนี้เป็นเป็นสี่นั่นเองค่ะนะคะฉะนั้นทั้งรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมเราจะเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็ก ต่อมานะคะเด็กๆครูพาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับรูปห้าเหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมก็จะมีห้าด้านกับห้ามุมนะคะไปดูกันค่ะนี่นะคะด้านที่หนึ่ง ลงมาตรงนี้เป็นด้านที่สองมาตรงนี้เป็นด้านที่สามตรงนี้เป็นด้านที่สี่และตรงนี้เป็นด้านที่ห้านะคะมุมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะนี่ก็คือรูปห้าเหลี่ยมนะคะจะต้องมีห้าด้านกับห้ามุมค่ะเด็กๆอ่ะลองดูรูปนะคะนี่นะคะ ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามด้านที่สี่ด้านที่ห้านะคะมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่แล้วก็มุมที่ห้าค่ะ ฉะนั้นรูปห้าเหลี่ยมเราก็จะถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆถัดมานะคะครูพาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับรูปหกเหลี่ยมค่ะก็จะต้องมีทั้งหมด อ่าถูกต้องค่ะหกด้านกับหกมุมนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมไปดูกันหรือยังคะหกด้านนะคะด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามด้านที่สี่ด้านที่ห้าและด้านที่หกค่ะ มุมก็มุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่มุมที่ห้าแล้วก็มุมที่หกค่ะเด็กๆลองมาดูรูปข้างๆนะคะเอ๊ะอันนี้เป็นรูป หกเหลี่ยมหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ด้านที่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเห็นไหมคะมีหกด้านแต่จะมีหกมุมด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันค่ะหนึ่งมุมสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะแสดงว่ารูปนี้นะคะมีทั้งหมดหกด้านและหกมุมซึ่งเราก็จะถือว่ามันเป็นรูปหกเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะและอย่างที่ครูพาบอกไปแล้วนะคะรูปหกเหลี่ยมนะคะก็ถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกับรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกันค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทีนี้ครูพานะคะอยากให้เด็กๆช่วยบอกชื่อของรูปให้หน่อยนะคะเด็กๆช่วยครูพานิดนึงนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะเด็กๆไหนใครทำได้บ้างเอ่ยลองนับดูนะคะเด็กๆอ่ามาดูกันค่ะ ด้านที่หนึ่งนะคะด้านที่สอง ด้านที่สามด้านที่สี่ด้านที่ห้าด้านที่หกด้านที่เจ็ดด้านที่แปดค่ะแล้วก็มีหนึ่งมุมนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดค่ะ ฉะนั้นรูปนี้จะเป็นรูป เป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆตอบถูกกันไหมคะ นะคะรูปนี้นะคะแปดเหลี่ยมถัดมาค่ะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะเด็กๆไปดูกันค่ะ ด้านที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ มุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแสดงว่ารูปนี้นะคะมีเจ็ดด้านกับเจ็ด เจ็ดมุมนั่นเองแสดงว่ามันเป็นรูป เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะตอบถูกไหมเอ่ยถัดมาค่ะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะเด็กๆนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าด้านแล้วก็ห้ามุมค่ะเด็กๆแสดงว่ารูปนี้เป็นรูป เป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ โอ้โห รูปนี้หลายเหลี่ยมมากเลยเด็กๆลองช่วยครูพานับนะคะ นับไปพร้อมๆกันดีไหมคะเด็กๆไปดูกันค่ะ ด้านที่หนึ่งนะคะสองนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบค่ะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสิบด้านโอ้โหเยอะมากเลยนะคะแต่เราต้องดูมุมด้วยนะคะ มุมที่หนึ่งตรงนี้นะคะมุมที่สองนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะรูปนี้มีสิบด้านกับสิบมุมเราเลยบอกว่ารูปนี้เป็นรูป สิบเหลี่ยมนั่นเองค่ะไหนใครตอบข้อนี้ถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะอ่ะครูพายังไม่บอกนะคะครูพาให้เด็กๆลองดูก่อนนะคะว่ารูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมค่ะ ได้ไหมเอ่ยตอบก่อนเลยนะคะ อ่าต้องได้กันแล้วแน่เลยไปดูกันค่ะคำตอบเหมือนครูพาหรือเปล่าครูพาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปดูกันค่ะ หนึ่ง สองนะคะด้านที่สองอยู่นี่สามอยู่นี่นะคะนี่นี่นะคะสี่คือด้านนี้นะคะมาประกบกันมีสี่ด้านแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุมสี่ด้านสี่มุมเลยกลายเป็นรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ค่ะ ตอบเท่าไหร่เอ่ยลองดูกันนะคะเด็กๆต้องว่องไวกระฉับกระเฉงหน่อยนับอย่างด่วนๆเลยค่ะรูปนี้มีกี่ด้านมีกี่มุมคะเด็กๆได้หรือยัง นับทันไหม นับได้หรือเปล่าคะ ไปดูกัน ได้เท่าครูพาไหมเอ่ย ครูพาได้รูปหกเหลี่ยม ไปตรวจคำตอบกันค่ะ นี่คือด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ ด้านที่ห้า และด้านที่หกนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ มุมที่ห้า และมุมที่หกนั่นเองค่ะ รูปนี้มีอยู่ด้วยกันหกด้านแล้วก็หกมุมนะคะ เด็กๆ ตอบถูกไหมคะ ไหนใครตอบถูกทั้งหกข้อ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ครูพาให้ดาวเด็กๆหกดวงเลยค่ะ ข้อละหนึ่งดวงค่ะ ค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ ครูพาให้เด็กๆตรวจสอบความรู้หน่อยนะคะ ถ้าเด็กๆทำถูกทั้งหมดนะคะ แสดงว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องที่ครูพาสอนในวันนี้นะคะ ค่ะ ครูพามีรูป A นะคะ มีรูป B มีรูป C แล้วก็มีรูป D ค่ะ นะคะ มีทั้งหมดสี่รูปนี้นะคะ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ รูปห้าเหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปไหนคือรูปห้าเหลี่ยมคะ A หรือ B หรือ C หรือ D คะเด็กๆ ไหนใครได้คำตอบแล้วคะ ยกมือสูงๆเลยค่ะ จิ้มรูปไว้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ ครูพาตอบ รูป D dog นะคะ รูป D dog นะคะ รูป D dog คือรูปห้าเหลี่ยมไปดูกันค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ และด้านที่ห้านะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ แล้วก็มุมที่ห้านะคะ รูปห้าเหลี่ยมก็ต้องมีห้าด้านและห้ามุมค่ะ ข้อถัดมาค่ะ รูปหกเหลี่ยม อ่า เหลือรูป A รูป B รูป C แล้วค่ะเด็กๆ รูปไหนคือรูปหกเหลี่ยมคะ A B C รูปไหนเอ่ย รูปไหนคะ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมคือรูป หกเหลี่ยมคือรูป B ค่ะ ไปดูกันค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ ด้านที่ห้า และด้านที่หกนะคะ มีทั้งหมดหกด้านนะคะ แล้วก็มุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หกมุมนั่นเองนะคะ มีด้านหกด้าน มุมหกมุม เราเลยเรียกว่ารูป รูปหกเหลี่ยม ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ ตอบรูป B ค่ะ เด็กๆ ตอบรูป B ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเหมือนครูพานะคะ ถัดมาค่ะ รูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะเด็กๆ ทีนี้เราจะเหลือรูป A กับรูป C แล้วนะคะ รูปไหนคือรูปเจ็ดเหลี่ยม เด็กๆนับด่วนๆเลยค่ะ รวดเร็วว่องไวกระฉับกระเฉงนะคะเด็กๆ อย่าเพิ่งหลับนะคะใครง่วงนอนอยู่อย่าเพิ่งหลับนะคะตรวจสอบความรู้ไปพร้อมๆกันก่อนค่ะรูปเจ็ดเหลี่ยมคือรูป อ่าถูกต้องค่ะคือรูป C นั่นเองค่ะ ด้านที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะมุมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรูปนี้นะคะรูปสีฟ้านี้นะคะมีเจ็ดด้านแล้วก็เจ็ด เจ็ดมุมนั่นเองค่ะเราเลยเรียกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะเด็กๆสุดท้ายนะคะรูปแปดเหลี่ยมเหลืออยู่รูปเดียวแล้วคือรูปคือรูป A ไปดูกันว่าแปดเหลี่ยมจริงหรือเปล่าค่ะ ด้านที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะมุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะคะรูป A นะคะมีแปดด้านกับแปด แปดมุมนะคะฉะนั้นก็เลยเป็นรูปเป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆตอบถูกกันหมดไหมคะถ้าเด็กๆตอบถูกแสดงว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องรูปหลายเหลี่ยมที่ครูพาสอนวันนี้แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมนะคะรูปเหล่านี้นะคะเราจะถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะไม่เฉพาะแค่ที่ครูพาพูดเอ่ยถึงนะคะจะเป็นเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยมสิบห้าเหลี่ยมสามสิบเหลี่ยมอะไรก็ตามนะคะเราถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆนะคะและในการเรียกชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเราจะเรียกตามจำนวนด้านแล้วก็จำนวนมุมที่เขามีมาให้นะคะของรูปหลายเหลี่ยมนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ต้องประกอบไปด้วยสามด้านกับสาม สามมุมนะคะรูปสี่เหลี่ยมก็จะต้องมีสี่ด้านกับสี่มุมนั่นเองนะคะรูปห้าเหลี่ยมก็ห้าด้านห้ามุมรูปหกเหลี่ยมก็หกด้านหกมุมนะคะอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉะนั้นเด็กๆต้องจดจำให้ดีนะคะในการเรียกรูปหลายเหลี่ยมเราจะดูจากจำนวนด้านแล้วก็จำนวนมุมนั่นเองค่ะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆของครูพาเก่งทุกคนค่ะทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะครูพามีแบบฝึกทบทวนนะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนกันต่อนะคะโดยนะคะงานที่หนึ่งนะคะเขียนรูปหลายเหลี่ยมนะคะในหน้าแปดสิบเก้าค่ะสองนะคะระบายสีรูปหลายเหลี่ยมที่มีชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันรวมถึงเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะในแบบฝึกหน้าเก้าสิบค่ะและสามนะคะเติมคำตอบในหน้าเก้าสิบเอ็ดค่ะการบ้านครูพานะคะที่ให้ทบทวนนะคะมีอยู่ด้วยกันสามหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูภาคงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆหมั่นทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมาคอยดูกันว่าครูภาจะนำเรื่องอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆเรียนกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ